สวัสดีค่ะครูทุกท่านนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะเวลานี้เนี่ยทุกท่านจะได้เป็นนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนแล้วนะคะ อันนี้จะประสบผลสำเร็จในหน่วยที่ 4 นี้นะคะ เรื่องโรคและปัญหาที่พบบ่อยและการดูแลเบื้องต้น ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนะคะ ที่จะได้มีส่วนร่วมในการช่วยดูแลเด็กนะคะ ลูกๆของพวกเรานะคะ ในการที่จะช่วยช้อนเขาหากเกิดปัญหาหรือประสบเหตุต่างๆ ที่เราสามารถที่จะช่วยดูแลเขาได้นะคะ หรือฉุดรั้งไม่ให้เขาตกไปในสถานการณ์ที่ประสบปัญหาตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทำกุศลร่วมกัน และในประสบการณ์ที่ผ่านๆมาที่ท่านได้เรียนรู้ในบทต่างๆเนี่ยนะคะ หวังว่าท่านจะนำประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้นะคะ และ ช่วยเหลือหรือประสานความร่วมมือกับนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำเขตพื้นที่นะคะ ผู้บริหารสถานศึกษา ครูท่านอื่นๆนะคะ อาจจะนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปใช้ในวิชาการเรียนการสอนของตัวเองนะคะ หรือบูรณาการกับวิชาความรู้ของวิชาอื่นๆนะคะ ประสานความร่วมมือกับคุณครูในโรงเรียนทุกท่านช่วยเหลือเด็กตรงนี้นะคะ แม้กระทั่งประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองเองนะคะ หรือว่าชุมชนนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่ทุกท่านได้ตรงนี้เนี่ย จะนำไปใช้ประโยชน์เพื่อนักเรียนและลูกๆของเราทุกคนค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ติดตามการเรียนตรงนี้มาตลอดและก็ยินดีด้วยกับการที่ท่านจะได้รับวุฒิบัตรในโอกาสต่อไปค่ะ